วันนี้ยายจะพาเพื่อนๆชมบอนสีกันค่ะ พาชมในตู้อัปเดต อันนี้ชมนอกตู้กันแล้วกันนะคะ อยู่ที่บริเวณเนี้ย ไหนๆก็ให้ชมแล้วก็ชมทั้งนอกตู้ในตู้ก็แล้วกัน บริเวณนี้เป็นบอนที่ ยังสวยสวยมากเลยด้วยค่ะ บริเวณข้างๆตรงเนี้ยเข้าได้บังแสงต้นหมากค็อกเทล เลยจะไม่โดนแดดโดยตรง แล้วเขาจะชอบมากเลย อ๋อ มาแล้วหนุ่มน้อย มาเข้ากล้องให้ยายละ กินอาหารอิ่มแล้วนะ หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อประจำบ้านค่ะเพื่อนๆมีอยู่หนุ่มเดียว <laughs> นอกนั้นสาวๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นนางงามค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยมาก ไม่เคยซนกับเขาเลย คนสวยเนี่ยแพนด้า แล้วก็มีบอนอีกชนิดหนึ่งที่ยายจะให้เพื่อนๆชม เป็นบอนที่ยายไม่เคยเห็นค่ะ นำเข้ามาเลี้ยง เนี่ยคือชนิดนี้เลย ดูหน้าใบเขาค่ะ ใบใหญ่หน้าใบกว้าง กัดสีชมพูออกมาตามหน้าใบเต็มใบอย่างนี้เลยค่ะ หูแหวกลึกถึงสะดือ จัดอยู่ในบอนประเภทใบยาว ตะโพกกว้างค่ะ เส้นเป็นสีเขียว สะดือเป็นสีเขียว แต่กระดูกตรงกลางกัดหมดเลยค่ะ สีขาวเขา ยายคิดว่าถ้า อยู่ต่อไปอายุเยอะๆ เส้นเขานี้น่าจะกัดขาวโพลนหมดค่ะ เพื่อนๆดูนะคะว่าเขาเหมือนกับบอนชนิดไหน เนี่ยค่ะ เขาคล้ายกับบอนฮกหลงมากเลย ด้านหลังเขาเป็นแบบนี้ค่ะ เส้นด้านหลังออกมาเป็นร่างแห สีเขียว ขาว บอนโบราณนี่ลายเส้นเขาจะชัดเจนเนาะ นะคะ ก้านใบเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆเนี่ยใบเล็กๆเขาจะเขียวอีแบบเนี้ย ยายไม่คิดเลยไม่คาดฝันเลยว่าต้นโตออกมาเขาจะเป็นแบบนี้ สวยมากใบใหญ่เป็นรูปทรงใบโพค่ะ เขามีชื่อว่าสยามนนทเขตค่ะ วันนี้ยายจะอัปเดตบอนตู้นี้ให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ยายจะนำ ผ้าบางๆมาปิดข้างนอกตู้อีกชั้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากเนาะร้อนผิดปกติแดดแรงบอนที่อยู่ในตู้ก็ไม่ค่อยจะปลอดภัยต้องพรางแสงเขาอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ค่ะ มาค่ะพาชมกัน เหลือน้อยแล้วค่ะยายทยอยเอาออกไป ต้นไหนที่เขาโทรมยายก็นำออกไปนอกตู้บ้างแล้วก็ให้เขาอยู่เท่าที่เขาทนได้อันนี้เป็น ใบหุบหมดเลยค่ะเพื่อนๆแดดแรงเนี่ยยายก็ถึงต้องพรางแสงเขาด้วยผ้าอีกชั้นหนึ่งอันนี้เขามีชื่อว่าเจ้าสัวค่ะ เนี่ยโอ้สภาพใบเขาเป็นหุบๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆแต่ใบดกมากเลยนะคะ ป้ายก็ยังสวยอยู่ค่ะแต่หลังๆมานี่แดดแรงป้ายชักหลุดไปแล้วก็มีค่ะเพื่อนๆ <laughs> กระถางนี้ที่เคยสวยสะพรั่งจากคลิปที่แล้ว ประมาณนี้เลยค่ะพอเขาโตมาสีสันเขาเปลี่ยนไปแล้วค่ะรูปทรงใบก็ดูออกมาเป็นบอนใบยาวและยาวมากแบบนี้เลย เนี่ยค่ะเป็นบอน ป้ายชมพูพาสเทล ยังพอสวยใช้ได้อยู่ค่ะแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะใบดกค่ะ เป็นบอนที่ ชื่อดี เป็นมงคลค่ะ ใบดกมากเลยค่ะเพื่อนๆดูแล้วก็ใหญ่มากเลยด้วย อีกชนิดหนึ่งข้างในโน้น เนี่ยค่ะโอ้โดนเข้าบังหมดเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นบอนเก่าโบราณ <laughs> ที่ยายนำเข้ามาเลี้ยงโอ้ ทนทานมากเลยยายไม่ได้ให้เพื่อนๆชมค่ะตอนที่เขาโตเป็นสาวใหม่ๆเนี่ยสีสันหน้าใบลวดลายออกมาแบบนี้เลยอู้ใบแข็งค่ะเพื่อนๆแข็งมากเลยเนี่ย เป็นบอนใบยาวค่ะหูแหวกลึกถึงสะดือปลายแหลม ลายหน้าใบเป็นสีแดงเข้มเส้นกระดูกสะดือแดงเข้มค่ะแล้วก็กัดแดงอมชมพูออกมาหน้าใบ ด้านหลังอู้โหด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะเส้นด้านหลังใบเป็นสีน้ำตาลแล้วก็แบบนูนออกมาชัดเจนเลยค่ะเนี่ยเส้นแต่ละเส้นเป็นบอนก้านดำ เขามีชื่อว่าธิดาสวรรค์เป็นบอนเก่าโบราณค่ะ แล้วก็มากระถางนี้ค่ะอู้ กระถางนี้เพื่อนๆดูค่ะเขาโตขึ้นมามีความเปลี่ยนแปลง เพชรจอมทองค่ะ ครั้งที่แล้วที่ยายทำคลิปไปหน้าขาว แล้วก็มีจุดเขียวประปรายอยู่บนหน้าใบ แต่ตอนนี้ หน้าใบเขาเริ่มกัดโทนชมพูออกมา ตามหน้าใบแบบนี้แทนที่จะเขียวอย่างเดียว หวานมากค่ะ สวย เป็นบอนใหม่ค่ะ เพชรจอมทองเนี่ย บอนปี66ค่ะ รูปทรงใบเขาน่ารักเนาะ <laughs> ออกกลมๆน่ารักแล้วก็หวานๆค่ะ แข็งแรงค่ะ เป็นกอใหญ่สะพรั่งเลย แล้วก็กระถางนี้โตแล้วค่ะเพื่อนๆ เจ้าวัง พอโตออกมา ด่างพร้อยแบบนี้เลยค่ะ รูปทรงใบไม่กลมแล้วค่ะ <laughs> เปลี่ยนแปลงไปละ ด่างสวยใบก็ดกค่ะ กระถางนี้ค่ะ ยุบกอทิ้งกระถางไปรอบหนึ่ง อันนี้เริ่ม แตกขึ้นมาใหม่นะคะ ยังไม่ทันได้ให้เพื่อนๆชมเลย อาการทิ้งกอไปรอบนึงละ รอบนี้พอได้มีใบให้ชมนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ อันนี้เขามีชื่อว่า สาวนครชัยศรีด่างป้าย ยายมีสาวนครชัยศรีแบบหน้าชมพูหวานอยู่นอกตู้ค่ะ อันนี้เป็นสาวนครชัยศรีด่างป้าย ตอนเล็กๆนะคะ ที่ยายได้มาเลี้ยงเขาออกโทนหน้าใบชมพู ด่างชมพูสวยเลยค่ะเพื่อนๆแต่พอเลี้ยงโตมาเป็นแบบเนี้ยค่ะ ด่างขาวด่างเหลืองแบบเนี้ยค่ะ ใบนี้งอกมาใหม่ ด่างเหลือง เส้นกระดูกสะดือเหมือนจะเป็นสีชมพูเนาะ กระถางนี้พระเอกตลอดกาล ก็คือชายชนค่ะ <laughs> ชายชนสู้ชีวิตประจำบ้านยาย ก็ยังสวยอยู่ค่ะ เขามีความสวยอยู่ตลอดกาลเขาดึงเป็นบอนยอดฮิตตลอดกาลเนาะ เนี่ยค่ะ ป้ายสวยงามมาก ใบ เริ่มเล็กแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ยังกอเดียวอยู่กระถางเขาเล็กค่ะ กระถาง6 นิ้วก็ยัง6 นิ้วอยู่ค่ะ <laughs> กระถางนี้เป็นบอนเก่าโบราณ ที่ยายเก็บสะสมเข้ามาเลี้ยงเอาไว้ชม เห็นเส้นหน้าใบเขาแล้ว พอจะเดาออกนะคะ เป็นบอนเก่าโบราณ <laughs> บอนเก่าโบราณนี่เขาเจอโชว์ลวดลายเส้นกระดูกสะดือบนหน้าใบเนาะอันนี้ มี เม็ดด้วยค่ะ เม็ดนี่เป็นสีแดงเข้มแดงอมไปทางดำเลย อยู่บนหน้าใบ เส้นกระดูกเป็นสีขาว สะดือเป็นสีแดงอมม่วง พื้นหน้าใบเป็น สีชมพูอมไปทางม่วงเลยค่ะ ใบหนาค่ะ แข็งแรงมาก อู้ด้านหลังค่ะเพื่อนๆเส้นเป็นสีขาวอมชมพูแล้วก็เม็ด กัดทะลุออกมาด้านหลังของใบเหมือนกัน ก้านเขา เป็นสี ดำดำค่ะดำอมน้ำตาลหน่อยๆกระถางนี้ มณีล้อมเพชรแผลงค่ะเพื่อนๆตอนได้มาใหม่ๆน่ะออกด่างชมพูสวยเลยพอเลี้ยงมาเลี้ยงมาดูค่ะเขามีความเปลี่ยนแปลงแผลงไปเรื่อยๆแบบนี้เลย เขาเป็นบอนที่แข็งแรงนะคะบอนชนิดเนี้ยแล้วก็มีความด่างลายหินอ่อนแบบเนี้ยค่ะ บอนสมัยใหม่ค่ะมณีล้อมเพชรเนี่ยถ้ามณีล้อมเพชรจริงๆหน้าเขาจะออกโทนทางสีเขียวอมดำ ด่างป้ายสีแดงเข้ม ไปทางมืดๆทางดำๆเข้มๆขรึมๆอะค่ะเพื่อนๆ <laughs> แต่อันนี้เขาแผลงค่ะออกมามีความด่างป้ายหลายสีค่ะ อันนี้ยินดีนำเสนอมาก <laughs> เป็นบอนใบไผ่ที่สวยค่ะสวยมากยายยังไม่ได้ให้เพื่อนๆชมเนาะ ยายเคยทำแต่คลิปช็อตลงไป เป็นบอน ใบไผ่ อันนี้เขาไม่ค่อยโดนแสงเท่าไหร่ค่ะถ้าเขาโดนแสงดีๆเขาจะกัดหน้าใบออกมาเป็นสีชมพูแต่อันนี้เขา แสงไม่ค่อยจัดหน้าใบเขาจะเป็นสีเขียวแล้วก็กัดขอบสีชมพูออกมาแบบนี้ยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยยาวเป็นฟุตเลย หน้าใบเป็นสี ขาวคือมีความพร่าค่ะ หน้าใบเขามีความพร่าขาวเขียวอยู่บนพื้นใบขอบใบพลิ้ว พลิ้วสวยมากเลยเป็นหยักๆโอ้ สีแดง แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆบอนตั้งดีมากเลยเป็นบอนทรงใบตั้งค่ะเนี่ย เขามีชื่อว่าอุสามณีเป็นบอนเก่าค่ะไม่ผิดหวังเลยที่นำเข้ามาเลี้ยงสวยสวยมากเลยแข็งแรงค่ะ ใบหนา ดกพอใช้ได้อยู่ค่ะ <laughs> กระถางข้างในนี้เนาะอันนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตให้ชมเลยค่ะเพื่อนๆเป็นบอนเก่าโบราณ บอนที่ ลึกลับ <laughs> เพชรพระอุมาค่ะเขามีชื่อว่าเพชรพระอุมาดูค่ะ หน้าใบเขาออกมาเป็นแบบนี้เลย พื้นหน้าใบเป็นออกชมพูอมม่วงไปเลยค่ะเพื่อนๆเส้นและกระดูกร่างแหหน้าใบชัดเจนอีกเหมือนกันเนี่ยเอกลักษณ์ของบอนเก่าโบราณค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ใบแข็งแรงมากเลยค่ะใบเขาใหญ่ถ้าอันไหนที่เขาแก่แล้วใบเขาจะออกสีทึมๆมืดๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก้านเขาเป็นสีดำค่ะ ดกค่ะ ลูกน้อยดกเต็มกระถางเลย อันนี้ค่ะ บอนในตู้นี้อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมบางตัวก็ได้ชมแล้ว บางตัวก็ยังไม่ได้ชมเพิ่งให้ชมในคลิปนี้ ก็ถือโอกาสมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามดูแลสุขภาพกันนะคะ คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ